ครับ ครับ สวัสดีครับพี่น้อง พบพ้อกันกับช่องอิสานบ้านผู้ใหญ่น้อยนะครับ ก็ขออนุญาตนะครับ มื้อนี้นำเรียนพี่น้องเฮารับทราบเนาะ มื้อนี้ก็เป็นงานที่จะเป็นงานฌาปนกิจนะครับ คุณพ่อแหล่ ช่อกลม ก็คือคุณพ่อของผมครับ ตอนนี้ก็ออกมาเตรียมนะครับ ออกมาเตรียมสถานที่อยู่ที่เมรุหรือศาลาบำเพ็ญกุศลนะครับ อยู่ทางวัด ก็เป็นทางวัดสายธรรมยุตพี่น้อง ก็ขออนุญาตพี่อนุญาตน้องเนาะ ลงคลิปนี้นะครับ เพื่อจัดเตรียมสถานที่ที่จะส่งดวงวิญญาณของคุณพ่อแหล่นะครับ ช่อกลมนะครับ สู่สรวงสวรรค์ อันนี้คือการจัดเตรียมสถานที่ไว้ ได้เวลาบ่ายโมงนะครับ เวลาบ่ายโมงก็จะได้เคลื่อนนะครับ เคลื่อนร่างนะครับ บรรลัยวิญญาณของคุณพ่อ สู่เมรุทางวัดเหล่าหลวงนะครับ อำเภอบ้านดุง จังหวัดอุดรนะครับ ในการจัดเตรียมสถานที่ก็นะครับพี่น้อง ตรงนี้จะเป็นผ้าที่จะเป็นผ้านะครับ วางไต้เปิดนะครับ นี่คือจุดแรกนะครับพี่น้อง จุดแรก ตัวนี้ก็จะเป็นโต๊ะนะครับ ทางท่านประธานนะครับ ทางท่านประธานในพิธี มื้อนี้ก็ได้รับเกียรติจากผู้บังคับบัญชาเนาะพี่น้อง รับเกียรติจากผู้บังคับบัญชาก็คือท่านปลัดอาวุโสนะครับ กับทางท่านกำนัน แล้วก็ปลัดอำเภอนะครับ กลุ่มงานนะครับ ฝ่ายปกครองอีกนะครับ ก็จัดเตรียมไปสองที่เนาะพี่น้อง นะครับ ในการจัดเตรียมสถานที่ตอนนี้ก็เวลาก็ 10 นาฬิกา 30 นาที ตัวนี้จะเป็นเต็นท์ที่ทางพิธีกรนะครับ ทางพิธีกร ในงานพิธีนะครับ ฌาปนกิจศพของคุณพ่อแหล่นะครับ พิธีกรก็เป็นพี่ชายใหญ่ของผมนะครับ อาจารย์ยศกรนะครับ อาจารย์ยศกร ช่อกลมนะครับ พระราชการครูนะครับ การจัดเตรียมนะครับ นะครับ ส่วนนี้ก็สิเป็นของชำร่วยพี่น้อง ของชำร่วยที่จะเตรียมนะครับ ให้ทางพี่น้องแขกผู้มีเกียรตินะครับ มาร่วมในงานนะครับ ในร่วมในงานก็สิเป็นถ้วยเนาะพี่น้อง เป็นถ้วยครับ ก่อนที่เข้าสู่บรรยากาศอยู่วัดป่านะครับ วัดเหล่าหลวงนี่ก็เป็นป่าร่มรื่นพี่น้อง อันนี้ก็คือระบบเครื่องเสียงนะครับ ที่จะมามื้อนี้ เป็นป่านะครับ เป็นป่าทึบนะครับ อากาศร่มรื่นพี่น้อง ในการเตรียมงานที่จะส่งพ่อนะครับ สู่สวรรค์ครับ
นี่หม่องสแตนโฆษกเพิ่นสิอยู่นี่ หม่องประธานเพิ่นนั่งอยู่นี่
ครับ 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 ครับ
ประธานพิธีเพิ่นนั่งอยู่นี่ ประมาณนี้เสียงมันสิเกี่ยวเพิ่นนี่หยังบ่ บ่ครับ สแตนเพิ่นเลย
น้องสิตั้ง
สแตนเพิ่นเลย
หมายถึงลำโพงน้องสิตั้ง ลำโพงตั้งพูด โอ้ย บ่เกี่ยงหม่องไหน บ่ แต่ว่าหม่องเครื่องสิตั้งใส่บ้าน
เอาใส่ครับ หม่องคุ้มเครื่อง บ่ตั้งว่านี่มันสิใกล้
ถ้าหม่องคุ้มเครื่องนั่น ถ้าหนูสิเอานี่มันโฮงตลอดอยู่ข้างหน้านี่ สิงะนั่นบ่ สิใก เพิ่นบอก หรือสิเอาใส่
ได้ ได้บ่นี่ ได้
ตรงนี้เลย ได้ ตรงนี้จะบ่งามแล้ว
แต่ว่าก็บ่งาม
จะบ่งาม
ไกล มันไกล
ทางพุ้นก็บ่ได้บ่ครับ ทางพุ้นได้ครับ บ่ ทางพุ้นได้เลย
เออ ทางพุ้นได้
ทางพุ้นได้เลยครับ
ไกลพอสมอยู่นี่
บ่เป็นหยัง ทางพุ้นได้เลย ของหนูทางพุ้นได้เลย ใกล้ๆ กัน หันกลับมาว่าซั่น ได้เลย อะไรเลยน่ะ เอาไว้ซื่อๆ ได้น่ะ ครับ ว่างั้น
มีจัดไปเสื้อมาตั้ง ได้
ได้เลย
มันการจัดเตรียมสถานที่เวลาบ่ายโมงก็จะได้เคลื่อนร่างของคุณพ่อแหล่นะครับ ช่อกลมนะครับ สู่ทางเมรุวัดเหล่าหลวงเนาะพี่น้อง ตัวนี้โต๊ะที่ตั้งไว้นี่ก็จะเป็นของที่วางของชำร่วยนะครับ ให้แก่พี่น้องแขกผู้มีเกียรติผู้เพิ่นมานะครับ ร่วมเป็นเกียรติในงานฌาปนกิจศพมื้อนี้นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นน้ำหอมนะครับ ไว้ให้พี่น้องแขกผู้มีเกียรติที่มาร่วมในงานฌาปนกิจมื้อนี้นะครับ ก็ไว้ล้างมือเนาะพี่น้อง ตามจารีตประเพณีอีสานบ้านเฮาครับ ก็เป็นสิ่งสุดท้ายที่ทางลูกๆ นะครับ ของคุณพ่อแหล่นะครับ มีลูกเก้าคนครับ เป็นมื้อสุดท้ายที่จะส่งดวงวิญญาณของท่านขึ้นสู่ปลายภพภูมินะครับ เป็นปลายภพภูมิที่ดีนะครับ ส่งดวงวิญญาณของท่านสู่สวรรค์ คือมื้อนี้เวลาบ่ายโมง ก็ขออนุญาตนะครับ พี่ๆ น้องๆ นะครับ ได้นำคลิปนี้ลงนะครับ ขอบคุณทุกกำลังใจนะครับ ขอบคุณทุกกำลังใจที่ติดตามให้กำลังใจนะครับ ช่องอิสานบ้านผู้ใหญ่น้อยนะครับ มาโดยตลอดนะครับ ช่วงนี้ก็อาจจะยังบ่ได้กลับไปหาพี่หาน้อง ก็ขอกราบขออภัยนะครับ
น้ำแข็งเนาะ
ครับ ตัวนี้ก็จะเป็นน้ำเนาะพี่น้อง น้ำเพื่อจะไว้บริการนะครับ ไว้บริการทางพี่น้องนะครับ
เอาน้ำแข็งมาดิ
นะครับ ตอนนี้ก็จัดเตรียมสถานที่ก็คงจะเกือบ 100 เปอร์เซ็นต์นะครับพี่น้อง เกือบ 100 เปอร์เซ็นต์ ท้ายนี้ก็ขอกราบขอบพระคุณไปยังพี่น้องทุกๆ กำลังใจนะครับ ที่ให้ความอนุเคราะห์นะครับ ช่องอิสานบ้านผู้ใหญ่น้อย มาโดยตลอดนะครับ หลังจากเสร็จสิ้นทุกสิ่งทุกอย่างภารกิจแล้วนะครับ ผมก็จะกลับไปหาพี่หาน้องทุกๆ บ้านนะครับ มื้อนี้คลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ ขอบคุณอีกเทื่อหนึ่งเนาะนะครับ พี่น้องทุกกำลังใจที่ <coughs> เข้ามาให้ติดตามช่องอิสานบ้านผู้ใหญ่น้อย ก็ขอกราบขอบพระคุณไว้เพียงเท่านี้เนาะพี่น้อง หวัดดีครับ